สวัสดีค่ะ พวกเราทีมพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งจากโรงเรียน Sila จารพิพัฒน์ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาแสดงวิธีการลดโลกร้อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เย้
เฮ้ยแกเนี่ยไหนๆพวกเราก็จบแล้วอะพกหนังสือไปก็หนักเปล่าทิ้งไว้แถวนี้เถอะ
เออใช่เนาะทิ้งไว้แถวนี้เถอะ
เออใช่ใช่
ดูหนักยังไงไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยทำไมพวกเธอคิดอย่างนั้นล่ะ แทนที่จะเอาหนังสือให้รุ่นน้องไปใช้ต่อนะ เพราะว่าเป็นการลดภาวะโลกร้อนอีกอย่างหนึ่งเลย เพราะหนังสือแต่ละเล่มกว่าจะได้ หนังสือมาเนี่ยต้องใช้ต้นไม้กี่ต้นคิดบ้างไหมคะ เฮ้ยจริงดิ
ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าต้องใช้ ต้นไม้เยอะขนาดเนี้ยแล้วนี่ต้องทำไงอ่ะ
เอาหนังสืออะไปให้รุ่นน้องใช้ต่อสิคะ
โอเคโอเค
อ่ะพี่ให้เก็บไว้เรียนตอนขึ้นม.3นะจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่
และนี่คือวิธีการลดโลกร้อนของพวกเราค่ะ
เย้